น้องรักได้เวลาทำการบ้านแล้ว
ขี้เกียจทำอ่ะพี่โม หนูอยากเล่นเกม
น้องก็ตั้งใจทำหน่อยสิ ถ้าทำไม่เสร็จเดี๋ยวแม่ก็ด่าพี่อีกอะ
ก็มันยากอะหนูทำไม่ได้หรอก
มันยากตรงไหนวะมีแต่โจทย์ง่ายๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ง่ายจริงเหรอไหนพี่โมลองถามหนูมาสักข้อสิ
ได้สิน้องรักข้อนี้ง่ายมากเลย1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าแค่นี้มึงตอบไม่ได้นะ ไม่ต้องมาเรียกพี่ว่าพี่เลย
1 บวก 1เท่ากับ 1ใช่ไหม
1 บวก 1เท่ากับ2เว้ยโอ้กูจะบ้าตายมึงโง่จังวะ
โง่จริงเหรอไอโม
เดี๋ยวก่อนนะ นี่น้องเรียกพี่ว่าไอ้เลยเหรอ ก็เป็นพี่มึงนะเว้ย
ก็แกบอกเองถ้าตอบไม่ได้ไม่ต้องมาเรียกว่าพี่นี่ไอโมบาย
คงถูกใจแกมากสินะ
ไอโมไอโมไอโม
เลิกพูดได้แล้วน้อง เดี๋ยวพี่จะเล่นมายากลให้ดู
มายากลอะไรเหรอพี่โม
ดูหนังสือนี้ให้ดีนะ วันนี้ขอเปลี่ยนจากสอนการบ้านเป็นสอนมวยแกแทนแล้วกัน
นี่ไอโมแกสอนการบ้านน้องเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่ได้สอนเลยครับแม่น้องกลับมาจากโรงเรียนก็นอนเลยครับปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่น จริงเหรอ นอนได้นอนดีไอ้ลูกคนนี้ สงสัยที่โรงเรียนเรียนหนักสินะ ถึงได้เพลียขนาดนี้น่ะ
คงงั้นแหละครับแม่เดี๋ยวถ้าน้องตื่นโมสอนการบ้านน้องเองครับ
ดีมากเลยลูก งั้นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้แม่ให้ไปเที่ยวพักผ่อนตามสบายเลยดีไหม
จริงเหรอครับแม่ให้ไปเที่ยวจริงเหรอครับขอบคุณมากครับเย้ได้ไปเที่ยวแล้วเว้ย
ถ้างั้นแม่ฝากน้องด้วยนะ เดี๋ยวแม่จะไปดินเนอร์กับพ่อก่อน ไปเที่ยวไหนเหรอพี่โมขอหนูไปด้วยสิ
ไปด้วยไม่ได้หรอกน้องพี่ไปกับเพื่อนๆเด็กๆไม่ควรไปมันอันตราย
ไม่ให้ไปงั้นหนูฟ้องแม่นะ แม่ ให้ผมอยู่ห้อง 705 ใช่ไหมครับ
ห้องนี้แหละไอ้หนู
อันนี้กุญแจขาดเหลืออะไรก็บอกป้าได้เลยนะ ขอบคุณครับ โอ้ ห้องใหญ่กว้างดีเหมือนกันนะเนี่ย อยู่หอพักมันดีแบบนี้นี่เอง ไม่มีน้องให้รำคาญ ไม่มีแม่มาคอยบ่น โอ้ รู้สึกเป็นอิสระจังเลย ใครมาเคาะประตูดึกๆดื่นๆเนี่ย โอ้ สักครู่นะครับ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับลุง เมื่อกี้ลุงมาทำอะไรหน้าห้องผมครับ
โอ้ยมาพอดีเลยลุงว่าจะขอยืมพัดลมหน่อยนะลูกเอ้ย
ยืมอีกแล้วเหรอลุง นี่ลุงไม่คิดจะซื้อไว้ใช้เองบ้างเหรอครับเนี่ย
ลุงรอลูกชายส่งเงินมาให้ซื้อใหม่อยู่มันไม่ยอมส่งมาให้สักที
ผมล้อเล่นเดี๋ยวผมเอามาให้ลุงแป๊บนึงนะครับ นี่ครับพัดลมลุง
ขอบใจมากนะ เอ็งนี่เป็นคนดีจริงๆ เลย อะไรของลุงแกวะ ลูกแกปล่อยให้แกอยู่อย่างนี้คนเดียวได้ไงเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยครอบครัวเนี่ย โอ้ เรียนมหาลัยนี่มันเหนื่อยจริงๆ เลยวะ นอนดีกว่า ไม่อาบน้ำละ โอ้ แล้วใครมาเคาะประตูแต่เช้าอีกแล้วเนี่ย ลุงพัดลมมาคืนแล้วเหรอ
ลุงมาแต่เช้า อ้าว ไม่ใช่ลุงเหรอครับ
เออ นี่ไอ้หนู วันนี้ป้าจะบอกว่าช่างเขาจะมาทำไฟฟ้าที่หอแล้วนะ ไฟจะใช้ไม่ได้ทั้งวัน
อ๋อครับ แล้วพี่บอกลุงข้างห้องแล้วเหรอครับ ผมเห็นแกอยู่คนเดียวเป็นห่วงแกครับ
ลุงไหนเหรอลูก ห้องนี้ไม่มีคนอยู่มาเป็นปีแล้วนะ
เอ้า แล้วใครเอาพัดลมผมไปอะ ทำไมน้องนอนแบบนั้นนะลูก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพ่อ กลับมาบ้านก็เห็นน้องอยู่สภาพแบบนี้แล้วครับ เฮ้ย นอนเกะกะทางเดินจริงๆ ไอ้ลูกคนนี้ โมว่างๆ ก็พาน้องไปนอนให้มันเป็นที่เป็นทางหน่อย เดี๋ยวแม่มาเห็นเข้าก็มาบ่นพ่ออีก ได้ครับพ่อ ถ้าอย่างนั้นพ่อฝากด้วยนะ เดี๋ยวพ่อจะไปทำงานก่อน แกนะแก พี่เกือบโดนพ่อจับได้แล้ว น้องรัก เดี๋ยวขึ้นมานอนบนโซฟากันนะน้อง
ไอ้โมนั่นแกทำอะไรน้องนะลูก
อ๋อ ผมพาน้องขึ้นมานอนบนโซฟาเองครับแม่ ตอนแรกเห็นน้องนอนอยู่บนพื้นนะครับ ดูแล้วพื้นมันสกปรก กลัวน้องสุขภาพไม่ดีครับแม่
ดีมากเลยลูก เป็นพี่ชายที่แสนดีจริงๆ น้องได้มีพี่แบบนี้แม่เองก็สบายใจ แม่ครับ หนูกลับจากโรงเรียนแล้วครับ อุ้ยตายแล้วลูกฉัน หน้าไปโดนอะไรมาเนี่ย ใครมาทำอะไรลูก
หนูโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งครับแม่
เพื่อนคนไหนมันทำลูก บอกแม่มาสิ อกแม่จะแตกตาย เดี๋ยวแม่จะไปจัดการมันเอง ไอ้โม แกอยู่ไหนมานี่สิ
มีอะไรเหรอครับแม่
แกดูสิ ใครมันทำน้องแบบนี้ แกไปจัดการมันให้แม่ที
แม่ครับ ผมถามหน่อยเถอะ ทำไมตอนผมโดนเพื่อนตีเพื่อนแกล้งแม่ไม่เห็นบอกแบบนี้บ้างเลย มีแต่สมน้ำหน้าผมซ้ำ
ก็มันไม่เหมือนกัน แกมันเด็กดื้อเกเรเข้าไปทั่ว แม่นี่ไปห้องปกครองแทบทุกวัน ดูน้องเรานี่ โอ้ เด็กดีน่ารักจะตาย จริงครับแม่ หนูไม่ได้ดื้อเหมือนพี่โม
น่ารักตายละแกอะ
ก็ดีกว่าพี่โมอะ แม่ไม่รักกว่า
ปากดีจริงนะแกอะแม่ครับเอาอย่างนี้นะครับ ให้ผมสอนศิลปะป้องกันตัวให้น้องไหมครับ น้องจะได้ไม่โดนใครรังแกอีกครับแม่
เออจริงด้วยแม่ลืมคิดไปแกสู้เก่งนี่ งั้นสอนน้องด้วยนะ
ได้เลยครับแม่
ถ้าอย่างนั้นแม่ฝากด้วยนะ เดี๋ยวแม่โทรไปจัดการครูที่โรงเรียนก่อนเดี๋ยวมานะ แม่ครับอย่าเพิ่งไปหนูไม่อยากฝึกกับพี่โม
อย่าวอกแวกสิน้องรักสายตาเรามองมาที่ศัตรู
ต้องทำยังไงบ้างครับพี่โม
ยกแขนขึ้นมาแล้วก็ตั้งการแบบนี้
แบบนี้ใช่ไหมครับพี่โม
เอ้ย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 เฮ้ยเริ่มหลบได้แล้วนี่พัฒนาไวดีนี่น้อง
จริงเหรอครับทำไมง่ายจังพี่โมสอนได้แค่นี้เองเหรอพี่โมสู้เก่งจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
เอ้าน้องรักพี่ขอโทษพี่ลืมบอกให้ตั้งการ์ด
ตายแล้วไอ้โมนั่นแกทำอะไรน้องน่ะ
เพิ่งสอนป้องกันตัวเบื้องต้นให้น้องไปครับแม่
แล้วทำไมน้องถึงนอนแบบนั้นล่ะ
อ๋อผมบอกน้องว่าถ้าสู้ไม่ไหวให้แกล้งตาย เพิ่งสอนป้องกันตัวเบื้องต้นให้น้องไปครับแม่
แล้วทำไมน้องถึงนอนแบบนั้นล่ะ
อ๋อผมบอกน้องว่าถ้าสู้ไม่ไหวให้แกล้งตายครับแม่แล้วศัตรูจะหนีไปเอง
วิธีนั้นมันใช้กับสัตว์ป่าไม่ใช่เหรอลูก
จริงๆก็ใช้ได้หมดนั่นแหละครับแม่มันคือเส้นทางลูกผู้ชายครับ
อ๋อเหรอเออดีดีแล้วจะสอนน้องเสร็จตอนไหนเหรอ
วันนี้น่าจะพอแค่นี้แหละครับแม่ผมเจ็บมือไม่ไหวแล้วครับ
ถ้างั้นแสดงว่าน้องสู้เก่งแล้วสิแกถึงเจ็บมือขนาดนั้นน่ะ
คงงั้นแหละแม่
สอนน้องได้ไวแบบนี้เดี๋ยวแม่ไปทำของอร่อยอร่อยให้กินนะลูก
เพราะแกเลยนะเนี่ยน้องแม่ถึงได้ชมพี่ขนาดนี้เนี่ย นี่เราเจอผีคุณลุงหลอกเหรอเนี่ยน่ากลัวจริงๆเลยหอพักนี้ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เฮ้ยนี่ลุงเข้ามาได้ยังไงครับเนี่ยลุงจะมาขอยืมพัดลมหน่อยห้องลุงอากาศร้อนมากเลยลุงอยากได้อะไรลุงเอาไปทั้งหมดเลยครับผมกลัวแล้วอย่าทำอะไรผมเลยนะครับผมมีแม่มีน้องที่ต้องดูแลอยู่นะครับเอ็งจะกลัวลุงทำไมลุงไม่ได้จะมาหลอกแกมาทำร้ายแกลุงแค่นอนไม่หลับ นอนไม่หลับต้องวิธีนี้เลยครับลุงผมใช้กล่อมน้องหลับดีตลอดเลยครับ